สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สีมาย่างหนังงัวครับนี่ หนังงัว นี่ครับ ย่างหนังงัวกินเด้อพี่น้องเด้อนี่ จักแซ่บบ่แซ่บดอกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อเอาจังได๋ก็เบิ่งเอา นี่ ย่างแค่นี้ กี้บ่แม่นย่างกี้ลืม กี้พร้อมย่างพร้อม ที่แรกย่างดอกไปมาเป็นกี้ เอาครับไปเบิ้งครับพี่น้องครับไปเบิ้ง เทเลยเทเลย นี่ครับหนังงัวครับพี่น้อง
หนังวัวหนังวัวบ้านหนังวัวไทยขี้แกนแซ่บแซ่บ
นี่ครับ
แซ่บเด้อนี่ผู้ใดบ่เคยกินนี่ มาลองกินเบิ้งเฮ็ดเบิ้ง
นี่ครับ อู้ยหนังงัว
หนังวัวไทยเท่เด้นี่หอม
นี่ครับ
เผาดีๆทุบแกงใส่ขี้เหล็กเด้อพี่น้องเด้อ
เจ๊พื้เบิ้งกันนะเจ๊พื้เบิ้งกันนะ
อันนี้
ใช้พื้เบิ้งกันเจ๊
หนังวัวเป็นตัวนี่
ตัวหนึ่งเลยเนี่ย
ตัวนึงเลยนี่พี่น้องเอ้ยกินได้เบิดบ้านเด้อบ่ได้อยากมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
พื้ออกจังสี่ไหมเจ๊พื้อออกใหญ่ๆไหม ว่ามันใหญ่ขนาดไหน มาทางพี่หันมาทางพี่น้ำเนี่ย
ว่า ไทยเกียนโอ้ไทยแท้
โอ้ย พูดนะปันศาสตร์
หอม
พี่ครับ
เผาแซ่บทุบแก้มเรา
<laughs> หนังงัวหนังงัวพี่น้องแล้วจะเผาแล้ว
เผาเผาเผามาเด้อมาเผาน้ำกัน
พูนฟ้าเอ้ย
น้ำกัน
หนังใหญ่ครับ
กุญแจรถละแม่
กุญแจรถน้ำแม่นี่มันจกเอา
เนี่ยเตาครับเตาใหญ่ เนี่ย
สดๆร้อนๆ
ถึงได้ถึงไข่หมูแดงดียะ
มาปาดบัดนี้มาปาด
เดี๋ยวจังเอาเดี๋ยวปาดเอาบาดนี่
อันนี้เองมาปาดน้ำกัน
อันนี้มันทำเขาทำหมอเลยอ่ะมันอยู่ในรายองศาเลย
นี่มึงบาดนี่ คือคักกับบาดนี่
แล้วก็เปลี่ยนใส่ลูกปืนใหม่
โอ้ผืนมึงใหญ่เลย พูดอ่ะ โอ้
เฮ้ย ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา100
ว้ายคือถูก
ซื้อตึงวันเด้
อ๋อ
ซื้อมา100ก็ตึงวัน คักเว้ย
ทำไมมักดองบ่
บาน นี่เด้ โอ้ที่ย่าง ขนออกก่อน
เออ
<laughs> ทันทีละอย่าง ซับซับซับออก ซับก่อนพี่น้องซับซับ ซับให้มันเป็นชิ้นน้อยๆครับนี่ชิ้นใหญ่โพด โอ้หัวตัวแม่ตัวนี้มีนมพร้อม
นั่นตัวไง
มีนมพร้อมหัวตัวแม่
อ๋อ นมกินไหนวะเนี่ย หึ นมกินไหนวะ
แล้ว อุ้ย สับก่อนพี่น้องสับก่อน
รับตรงๆมาเลย โอ้
ยิ่งบ่เทียง โอ้ย ดึงกับว่าขาด นี่พี่น้อง สับมันเป็นสิ่นนี่สิครับนี่ ครับนี่ นี่ครับ มาย่างก่อนพี่น้อง นี่ ทิ้งไว้จะเข้าเด้อทิ้งไว้จะเข้าเดี๋ยวสับมืออื่นต่อบานนี่ทิ้งไว้จะเข้าก่อน นี่ เอา สับไว้พี่น้องสับไว้นี่ นี่ครับสับไว้สับไว้เป็นสิ่นเป็นสิ่น สับไว้เป็นสิ่น สับไว้พี่ ย่าง เสร็จแล้ว รอย่าง นี่ครับ หดไปแล้ว นี่ หดไปหน่อยหนึ่งแหละครับนี่ โอ้มันคือหดจูญูแถวบาทนี่ครับ นี่ โอ้ย โอ้อันนี้ใส่ได้อยู่ตัวนี้นมมันนี่ แต่ว่าหนังไอ้มูนี่คือหดเข่าหดเข่าเลย ลองกันเดียวพอ
ไอ้อาร์มสั่งเองเดียว
โอ้ยหนอแล้วเบิ่งหดตูยูด้วยครับนี่ โอเค ตอนใหญ่พดตัดออกกันพี่น้องตอนใหญ่ฮะ
เนี่ยน่ขึ้นก้มมั้งเนอะ
ตอนใหญ่ตัดทำแผลออกเป็นตอนน้อยๆนี่ครับ
แล้วยังไงบางอย่างไง
ตอนใหญ่ ต่อไปสิ บ่ค้างข้างบนแล้ว กี้มันเอาหล่นละ แล้วสิกี้เอา นี่ครับบ่อันนี้แหละครับนี่เฮาสิ ใส่ไฟเอาเลยครับย่างมันสูงโพด <laughs> ใส่ไฟเอาเลย ย่างมันสูง นี่สิย่างมันมีนมก่อนนี่นี่ครับย่างมีนมก่อน แนวออก แม่นจีไฟรถอันนี้ โอ้โห เป็นไงก็ จีเข้าไป แม่มึง ฉิวเลยวะ อุ้ย หักบ่บาทนี่ อุ้ย โอ้ย หอมขนาด แค่แน่เว้ย นี่ครับอุ้ย ดำคือเรียกว่าบาทนี่พี่ อีกหน่อย อี ย่างคือสิบ่ได้หรอก เกี่ยวดีกว่า
เจียวหอม
หอมบ่
หอม
หอมเลยบ่เกี่ยวหอมเนาะ หอม
ที่พ่อบอกผมบอกดีว่า
อุ้ยหอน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  เกี่ยวจังหอมครับ ไม่คนดำปื้อๆครับเกี่ยว มันใหม่อีกหน่อยก็ โอ้รอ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  นี่ตัวนี้กำลังได้การแล้ว เดือดแห้งแล้วครับนี่ โอ้มันก็บอกดีเลยล่ะคนน่ะ โอ้ตัวนี้ใกล้สิได้กินแล้ว โอ้ยพวงนมนี่กินได้เลยครับนี่ แห้ง พวงนมกินได้เลย นี่พี่น้อง เห็นไหม นี่ครับ นี่ทางนี้มันเดี๋ยว โอเค นี่ เนี่ยพี่น้องเฮาก็สิเฮ็ดกินซ้ำสามตอนนี้ก่อนเด้อ เพราะว่า มันหลายโพด อัน เนาะ นี่ ตอนนี้พอกินละสิกินตอนนี้เบิ้งครับพี่น้องครับ ไปลองกินเบิ้งครับลองกินเบิ้งลองกินเบิ้งนี่ หนังกรอบกรุบกรุบ นี่สิลองกินเบิ้งเด้ออันนี้เด้อ ขึ้นมาใหม่ๆแหละ ลองกินจักตอนเบิ่งกัน อุ้ยหางเว้ยกระเด็นไกลเด้อนี่ นี่ครับ นี่น้ำแตกทางเลยว่ะ นี่ครับพี่น้อง ลองกินเบิ่งเด้อ เป็นไงวะ ฮ้อน กรอบกรอบอยู่ วะกรอบกรอบ แข็ง แข็งปัญญัง ใจน้ำกินบ่นะ ครับผมครับเนี่ยมันมีมันนี่แหละ ว่าหนัง เหนียวแห้ง ฮะ ว่าพ่อกินได้ครับ กินได้ ตัว คักคัก แข็ง สุดยอดเลยว่ะ นี่พี่น้อง กินดีกว่า อันนี้จะมักได้ไหครับพี่น้อง มักได้ไห มักได้ไหไว้เหรอ เอาไหมาเลยไห ครับ เอาไหมา มักใส่ไหหน่อยไว้ ครับดีกว่าโอเค นี่เอาใส่ครับ ใส่ไหไว้นี่ครับ ใส่ไหหน่อย ใส่ลงไป
ถึงเขา
ใส่ลงไปครับ เกลือ
ละ แก
นี่ครับมักไว้ มักไว้ถ้ากินมักไว้ถ้ากินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปอีก ใส่ลงไปนี่ครับ
เนี่ยครับเขาว่า
ลงไป เรียบร้อย นี่ครับ อู้คือนักกันละบ้านี่อู้ นักนักนัก เต็มเลยบาทนี่ หาถุงยางมา มัดปากเรียบร้อย มัดไว้ครับมัดไว้ มัดไว้ไม่ให้แมงลง
ใจเท่านี้ โอ้โหอย่างเลย
โอเคเรียบร้อยครับ ครับพี่น้องคลิปจี้หนัง นี่แหละ มันแข็งแห้ง กินยาก บอกยังไงกินยาก นี่ครับ กินยากแห้งแข็ง เหมาะสำหรับแก้มเหลาเด้อพี่น้องนี่ ดำขี้รีอยู่นี่ เนี่ย โอ้ยสัวสิขูดขนออกได้นี่ครับพี่น้องครับ เอา เฮ้ยลองกินอีกจักคำเบิ่ง สมกับอยาก แข็งแล้ว แห้งเย็นแห้งแข็งพี่น้อง ฮะพอแล้ว คลิปนี้พอกันพี่น้องเด้อ กี่อย่างกินโอ้พูดไป แข็ง ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ